อยากรู้ว่าใครจะยอมเริ่มพูด
อ่ะยอมแล้วนะ โอเค กราบสวัสดี สี่หมื่นสองพัน คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ครับ
อยู่ในไลฟ์ของเจมีไนน์นรวิทย์ทิติเจริญรักษ์นะครับ
อืม ใช่ครับแล้วก็
กดในช่องเราจะพบกันทุกคืนเวลาสี่ทุ่มครึ่ง ในช่อง
อย่าไปสัญญา
ยี่สิบสามจุดห้าแปดนะครับ
<laughs>
เข้ามาให้ได้ถ้าเจอสัญญาณคุณก็จะเจอ
พูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอยากเป็น คือความฝันอยากเป็นนี่พิธีกรวิทยุ
<laughs> อ่าวิทยุ
ครับเจอกันได้นะครับ
เอ่อสวัสดี คนใครที่กำลังขับรถอยู่นะครับ หรือว่าเอ่อกำลังจะไปทำงาน
หรือกำลังจะกลับบ้านก็มีเราอยู่เป็นเพื่อนด้วยกันนะครับ
กำลังจะกลับบ้าน ครับเอ่อวันนี้มีเพลงหลายเพลงเพราะๆที่อยากให้ทุกคน เรามาฟังกันนะครับ อาจจะเป็นเพลงที่
อืม
เอ่อใหม่หรือว่าทุกคนไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่รับรองว่าความใหม่ดีแน่นอนครับ
ใช่ ใช่ครับ
เพลงนี้เกี่ยวกับความน่ารักของใครบางคนครับ
ใช่เขาเป็นเพลงที่รู้สึกว่า ทำอะไรอยู่นิ่งๆก็มีความน่ารักออกมาได้
ถูกต้องครับ
เป็นเพลงที่ ค่อนข้างที่จะกำลังมาแรงในตอนนี้
ถูกต้องครับ
ครับผม
เพลงนี้ชื่อว่าอะไรครับ
บทเพลงชื่อว่า อยู่เฉยๆก็น่ารักของ
นรวิทย์ทิติเจริญรักครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เอาใหม่ฮะของ
โฟร์ทณัฐวรรธน์ครับ
ครับผม
ไปฟังเลยครับ
อยู่เฉยๆก็น่ารัก ต่อ
เธอทำได้ยังไงนะ
<laughs> น้องก็สอนท่าเต้นมาแล้ว
ยังไง
ดนตรีมา
อยู่เฉยๆก็น่ารัก เธอทำได้ยังไงฮะ ยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จักอ่ะ
น้องสอนมาแค่นี้อะดิ น้องสอนมาถึงแค่นี้
ยิ้มเบาๆอะไรสักอย่างไม่รู้
นะ ยิ้มเบาๆ เออเดี๋ยวลองเต้น TikTok เพลงนี้ดีกว่า
เออ อัดไปแล้วแต่มันยังไม่ลงเลย รอฟังหน่อยไตไตเติ้ล
รอฟังน้องพร้อมร้องค่ะ
ตอนนี้นะครับพวกเราอยู่ในอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ใน
อยู่ที่
อยู่ที่สิงคโปร์ครับ
ใช่แล้วครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้อยู่อยู่ฮ่องกง
มึงจริงเหรอกูคิดว่ามึงมุกนะเนี่ย
พูดจริง
กูคิดว่ามุก
ไม่ใช่อยู่ฮ่องกงอยู่ฮ่องกงไม่ใช่มุก ภูวินตั้งศักดิ์ยืนสวัสดีครับหยุดแปลกดิเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อนชาย
ใครแปลกผมขายหล่อกันอย่าอย่าบอกผมพวกผมแปลก
อืม อืมไม่มี ที่ทุกคนบอกว่า อย่าตัดผมอย่าตัดผมยังไม่ตัดนะจ๊ะ ตัดดีไหม
อย่าตัด
หรอทำไมอ่ะ
อ้าว
ฮะ
ไว้แบบพี่เจฟ
ไว้พี่เจฟอืมกูจะไปแตะตรงนั้นได้เมื่อไหร่วะเพื่อน
ลองไปดูก่อนถ้าไม่รอดก็ค่อยตัด
สุ่มเสี่ยงนะสุ่มเสี่ยงนะ อืม
ตอนนี้คนอื่นเขาไปเดินเล่นกันอยู่แต่เราเออเกิดอาการแบบเมื่อย
เมื่อยเริ่มเบื่อแล้ว
เริ่มเมื่อยเริ่มเหนื่อยแล้วก็อยากขึ้นมากินขนม
ถูกต้องขนมที่เราซื้อมาก็
คือ
ไม่บอกหรอกเราซื้อมันโชดมาทุกคน
พูดถูก
<laughs> มันโชดมีที่นี่เปล่าวะ
อะไรนะเตรียมมา
มันโชด เตรียมมา
เตรียมใส่กระเป๋ามาไม่ได้มาซื้อไอเจมันติดมาก
เออ แล้วก็จริงๆนี่ ชอบแบรนด์ซุปไก่สกัดมากนะ
นี่เวลามาทำงานข้างนอกเราก็พกมากิน
เพราะกินตลอดเป็นกำลัง
แต่ผมเอามาให้ดูไม่ได้เพราะแช่ตู้เย็นอยู่เดี๋ยวมันไม่เย็น
อ่าโอเคโอเคได้ได้ได้แล้วก็มี
ใช้โฟมล้างหน้าไงใช่เพราะว่าใช่
โฟมล้างหน้าใช้เซนกะ
ก็ผมวันนี้ผมก็ยืมเจมตลอดใช้เซนกะพอเวลาแบบกลับไปอ่ะเพื่อนกูถามทุกคนเลยเฮ้ยทำไมมึงหน้าใสหน้านุ่มดูแบบเฮ้ยแบบพร้อมไปทำอะไรมาวะ
มีอืม เป็นไง เออ ทำอะไร
อ๋อใช้โฟมล้างหน้าเซนกะวะเพื่อน
นี่ใครเป็นคนแนะนำ
อะไรเจมีไนน์ไง
โอ้โห
ไม่ผมผมพูดตรงๆเลยว่าแบบถ้าเกิดอยากหน้าใสอ่ะไปมองกูบอกตรงๆเลยที่กูหน้าใสกูใช้เซนกะตามเพื่อนเออตามเจมีไนน์เพราะเพื่อนกูเป็นพรีเซนเตอร์
อ่ะ ใช้เซกะ อืม จริงจริงมีอีกอันนึงเป็นเซรั่มที่ใช้หลังล้างหน้าอันนี้ก็ของ
อ่า
ด็อกเตอร์โทนี่
เออ
เออเป็นไงใช้เปล่า
ใช้แล้วหน้าแบบ โอ้โหเนี่ยที่หน้าผมใสผมไปมอมีทุกคนพร้อมมึงทารองพื้นไปมอเหรอเปล่า
เอ้ย โอ้โห อืมไม่ใช้ด็อกเตอร์โทนี่
ถูกต้อง
โอ้ไอ้บ้าเอ้ยโทรศัพท์นี่โทรศัพท์ที่ผมใช้ไลฟ์อยู่ที่ผมเห็นทุกคนเห็นกันอยู่เนี่ยกล้อง
มันแบบ กล้องมันที่ทำให้เราดูดีได้ขนาดเนี้ย
ใช่คือจริงๆเนี่ยตัวจริงเนี่ยทุกคนอาจจะผิดหวังได้นะครับ
เพราะว่า คือตอนนี้เอาจริงๆแล้วหน้าเราโทรมมาก
ในกล้องมันดีมาก อ่า
แต่แบบกล้องคือช่วยเราเอาไว้
กล้องเขาดีเพราะว่าเราใช้ซัมซุงนั่นเอง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
โอ้ยเย้ย
มันแน่นอนว่ะ ก็เวลาไปมอเช้าๆอ่ะ
อืม ยังไง
เวลารู้สึกตื้อๆแบบเรียนไม่รู้เรื่องอ่ะก็กินแบงก่อนคนนึง
อ่ะ อ่ะ
แล้วพอรู้สึกว่าแบบทำไปเรื่อยๆแล้วมันแบบเหนื่อยแบบอยากมีขนมกินเลย
อ่ะ
ก็อะไร
มันโชด
นั่นแน่
อันนั้นแน่
มันแบบโอ้ยมันอร่อยอ่ะ
นั่นแน่ด้วยเออ นั่นแน่
นั่นแน่
อ่ะแต่ถ้าแบบเวลาแบบเออเราไปมอแล้วเนี่ยเราคือเรียนเสร็จแล้วอยากพักผ่อนอยากดูหนัง
อ่า
ต้องไปที่ไหน
เอส เอฟ ไงครับ
เอสเอฟ Cinema ดิครับทุกคน
ใช่ครับคือไปเซ็นทรัลเวิลด์เลยง่ายๆแล้วก็ดูหนัง
เออนั่นเออ มีหลายสาขา
ชิลมาก
นักเรียนนักศึกษาหกสิบเก้าบาทนี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย คุ้มโคตรโคตร
คุ้มชิบหาย
แล้วโรงเขาดีแบบเขาเรียกว่าอะไร
ลงนี้
การดูแลแบบความสะอาดในโรงการดูแล
ดูดูอะไรนะดูอะไรนะ ดู
การดูแลโรงความสะอาดของเขาคือมัน คือมันถึงจะเป็นที่นั่งธรรมดามันมันเหมือน
มันเลิศนะ
first class
แล้วมาฟรการลิ้นเป็นไรเพื่อน
อะไรนะอยาก
ลิ้นเป็น
พูดตรงๆอยากเอาแหละ
อย่าอย่าตรง
อยากเอาแหละอยากแบบอินเตอร์ พอดีผมอยากอินเตอร์
โก เฮ้ยเพื่อนโกอินเตอร์ซะแล้ว
เมื่อกี้อ่านเดินอ่านพวกช็อปแบรนด์เนมอ่านถูกเกือบทุกแบรนด์
อ่ะ อย่างเช่น
เออโอ้ มาไวอะดิอันนี้
กูพูดไม่ได้
อ๋ออ๋อมันไม่เอา แต่
ไม่เอาด้วย
คือผมเป็นคนที่อ่านเขาเรียกว่าอังกฤษเขาเอ้ยตั้งศักดิ์ยืน
ตั้งสักยืนตอนนี้มีภูวินตั้ง เฉินเฉินไม่ใช่เฉินจุงจุง
อาร์เซนได
yes อ่ะอ่ะอะไรนะ
ชอบชื่อพี่จุ อาร์เซนได
อาเซนไดเลยเหรอ
ใช่ปะ
ฮะอาเซน
อาเชนเหรอ
เอออาเซนไดเลยโอ้โห
ขออภัยครับพี่ชาย ขออภัยพี่ชายแต่ผมว่ามันเท่ดี
โอ้โห อาเซนได
อาร์เซนได
อืมแป๊บนึงเรามาดูคนที่เรามาดูกันอยู่ดีกว่า อ๋อที่ทุกคนเอ่อกำลังถามกันในทวิตเตอร์มานะครับว่า เมื่อไหร่เจมีไนน์จะมีเพลง โพสต์มีแล้วเมื่อไหร่เจมีไนน์จะมีเพลง
อุ้ย
เป็นไง
มันจะมีเหรอ
ก็ไม่ได้บอกว่าจะมี
ไม่มีนี่
ยังไม่รู้ยังไม่ <laughs> ยังไม่รู้ <laughs> เป็นไรมึงเป็นไร
ไม่อยากรู้เฉยๆว่ามีหรือเปล่า
อ๋ออย่า อ่ะคืออ่ะถ้าถ้าถ้าผมจะมีเพลงเนี่ย
ถ้าจะมีเอาอย่างนี้ถ้าจะมีเราจะ
เออ
spoil ให้แฟนๆรู้ได้ไหมว่าเราจะมีหรือจะไม่ spoil เลยถ้ามี
spoil ได้อยู่แล้วอ่ะ spoil spoil ไปพร้อม
เอาจริงๆนะ
อ่ะบอกก่อนนะว่าเออมีเพลงมีเพลง
เอออ่ะมีแล้ว
อ่ะมีเพลง
คือคุณเล่นมาไม่ไกลเขาน่าจะรู้แล้วแบบ
เออมีเพลง
มีเพลง
เพลงเพลงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงพร้อม
เขาเรียกว่า
เล่าทีเด็ดของเพลงนี้มาหน่อย
เอางี้เอาคอนเซ็ปต์เพลงก่อน
อ่ะคอนเซ็ปต์เพลง
เพลงเนี้ยร้อยล้านวิว up
ร้อยล้านวิว up
เพลงร้อยล้านวิวต้องใช้อย่างงี้เพลงร้อยล้านวิว
เอาละ ยิ่งกว่าเพลงรักอีกเหรอ
อะไรนะ
ยิ่งกว่าเพลงรักอีกเหรอ
โอ้ยน้องเพลงรักสิบเพลงรวมกันอะ
โอ้โห แป๊บนึง
คือด้วยด้วยด้วยจากการฟังแล้วแล้วก็เขาเรียกว่าเนื้อหาในใน
อ่ะ
เอ็มวี
อ่ะ
ผมดูแล้วเพลงเนี้ยคือร้อยล้านวิว
อืม ร้อยล้านวิว
เบียดเบียดกับลาบานูนอะ พลังงานจนเบียดเบียดเลย
เพลงอะไร พลังงานชเชือกวิเศษด้วยไหม
โอ้โหตีตื้นขึ้นมาตีตื้นอะ
แป๊บนึงนะ
มหาลัยวัวชนรู้จักป่ะที่เขาบอกยอดวิวเยอะๆ
แล้ว
ตีตื้นอะ
สสไตล์กูไม่ไม่ได้ไม่ได้ลาบานูนเลยมึงเอากูไปเทียบกับแบบนนทนนท์อย่างเงี้ย ลาบานูนต่อให้เชือกวิเศษผูกร่างเอาไว้เหนี่ยวร่างให้ตาย
ผูกเราไว้ นิ้วรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว
นี่ได้แก่ตัวด้วย อ่ะแต่ว่าเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ เอ่อ
แอบได้ยินมันหน่อยๆผมรู้สึกว่าติดหู
ติดหู
ติดหูแล้วทุกคนจะติดใจในการฟังเพลงนี้ด้วย
ใช่แล้วผมบอก เอ็ม วี ดีมาก
สุดๆ
เอ็ม วี ดีที่สุดบอกเลย
ก็ผมถึงพูดไงมันร้อยล้านวิวได้เพราะ เอ็ม วี อะเดี๋ยวผมไปนั่งปั่นให้เลยเก้าสิบเก้าล้านวิวมาจากผม
เอ็มวี แป๊บ อันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยอมไปนี่เลยซื้อโทรศัพท์แบบเยอะๆมาแล้วไปสมัครแอคก็เดี๋ยวผมนั่งนั่งเล่นรีเลย
อ่ะ อ่า
เพราะผมจะรีทุกกี่ชั่วโมงนะว่าวิวเนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่งปั่นให้ทั้งวันทั้งคืน
อื ม คุณอยากฟังเพลงผมจริงหรือเปล่า
หืม
คุณอยากฟังเพลงผมหรือคุณอยากอะไร
ผมชอบฟังเพลงไงคือเพราะทุกวันนี้ผมกำลังจะพัฒนาตัวเองในด้านดนตรีผมก็อยากจะฟังเพลงเพื่อน
อ๋อ เพลงนี้ถือว่าจังหวะดี
อาจังหวะฟังง่ายใช่ฝึกร้องตามได้
ไปฝึกได้ ใช่ฝึกร้องตามได้ฝึกเล่นดนตรีอะไรได้
ถูกต้องครับ
ใช่
แล้วก็เต้นไม่ยากด้วยแบบถ้าผมถ้าผมฟังจากการอ้าวยากเหรอ
ยากอยู่
เอาคุณมันไม่ใช่นักเต้นไง
เออเดี๋ยวผม
คุณผมเข้าใจได้
ผมไม่ใช่นักเต้น
ผมเข้าใจได้คือพื้นฐานเรื่องการเต้น basic การเต้นคุณมันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงผมผมก็เออ
ผมไม่ค่อยได้ อ่ะ
ถ้าเกิดอยากได้ดีๆก็มาหาผมได้ว่าเดี๋ยวผมสอนมาอยากจะได้
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว
movement ที่มันดี
ขอคำปรึกษาให้อาจารย์
ๆแล้วก็ถ้าคิดท่าไม่ออกมาหานะ
ได้
เดี๋ยวไปทำให้
ขอท่าหนึ่งได้ปะ
ได้
เอ่อเนื้อเพลงเป็นโอเคพูดไม่ได้พูดไม่ได้
อ่ะ มัน เนื้อเพลงอ่ะเดี๋ยวผมไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้ด้วย
ผมดีไซน์จากแบบหน้าตาคุณและเพลงคุณอ่ะคือผมเดาออกเลย
โอ้แค่นี้ได้เลยเหรอไอ้เชี่ย choreograph ระดับโลกวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหผมทำมาแบบก็ตอนแบ็คพิงอะไปนิวยอร์กอะนี่คิดคิดพวกแบบ
อ่ะ คิดอะไร คิดว่าจะได้ไปแต่ไม่ได้ไปอ่ะ
<laughs> คิดว่าจะได้ไปดูเขาแต่เขาหมดแล้วอดเลย
มันว่า เฮ้ยมาเวเทจะอุ๊ยเออว่าแต่ลิซ่าลงรูป
เออเอาจริงผมเดี๋ยวผมต้องโทรไปคุยแล้วเพราะว่าเขาโทรเขาจะลงแล้วเขาไม่ปรึกษาผมเลย
อ๋อไม่โอเค
คือเขาไม่โทรมาถามผมเลยเขาจะลงรูปอย่างนั้นน่ะ
อ๋อไม่ได้
คือผมไม่โอเคมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยแล้วสองสามวันแล้วเนี่ยตั้งแต่คราวก่อนแล้ว
ไม่โอเค
ไม่ได้
อุ้ยพี่มาร์คจอยด้วยวะสวัสดีครับพี่มาร์ค
เอ้ยคุณมากิน
ไม่ได้ไปเดินซื้อซูเปอร์อยู่นะ
เหมือนเขากลับกันมาแล้วมั้ยได้ยินเสียงวีแวว
เออนี่ไงพี่มาร์คดูอยู่ สวัสดีจ้า โอเค โอเคเลยสุดยอดเลย อะไร
ดูรองเท้า ลายมันน่ารัก
ไม่ดูหรอก พร้อมพร้อม ต้องหยุดก่อนนะครับ ที่มาของคนไทยพูดไปเรื่อย
<laughs> จริง คนเออจริงนะ
เราตั้งเราตั้งกล้องเลย
มันจะคุยกันได้เลย
ตั้งไว้ไหนดีวะ
ได้สิตั้งไว้ แล้วผมมา
โอ้ย
มันแบบ
ห้องน้ำเซ็กซี่นะ
คือคือเวลาเราไปนอนโรงแรมไหนด้วยกันอ่ะมันจะมีความแบบเป็นห้องสวีทที่เราต้องแบบเหมือนแฟนกันอ่ะเข้าใจปะ
นี่นอนก็นอนแบบเตียงเดียวกันนะ
เตียงเตียงแบบเตียงไวกิ้งอ่ะ
แล้วก็ เฮ้ยมันล็อกได้ปะ
มัน เราเราเคยไม่ได้เราเคยไปที่ไหนวะที่มันก็เป็นแบบเปิดๆอ่ะมันปิดได้
มันล็อกได้ปะ ล็อกไม่ได้ด้วย เซ็กซี่เลย
เธอเข้าใจป่ะว่ามันไม่ได้เปิดจากข้างใน
อืมเปิดจากข้างนอกได้ด้วย
อืม ที่ใหม่
ให้เชือกวิเศษผูกรั้งเอาไว้ เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตแล้ว Gemini Fourth My Turn Concert มีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะแยะเลยบอกเลย อืม ผมเป็นอะไรวะเออทุกคน เมา อะไรไม่รู้ เมาน้ำเปล่า spoil คอน ให้หน่อย spoil เสิร์ตเหรอ คอนเสิร์ตนี้เนี่ยมีเพลงรักอยู่แน่นอน แล้วก็ คอนเสิร์ตนี้เนี่ย จะมีแขกรับเชิญ พิเศษ <laughs> ผมจะมีแขกรับเชิญหรือไม่ ทุกคนก็ต้องรอติดตามดูกันแป๊บนึงนะ พร้อมมึงดูดูไลฟ์กู แขกรับเชิญของผมก็จะเป็นพร้อมทีปกรณ์
เดี๋ยวขึ้นไปร้องเพลงสิบเพลง
พร้อมมีที่มัดจุกปะ
ที่มัดจุก
หนังหนังยาง
ขอทน่ารักมีที่มัดจุกว่า ผมว่าผมหยิบมา
มันยาวซะเหลือเกิน เพื่อนชาย
เออกูก็ติดหนังยางเหมือนกัน เฮ้ยไอ้พร้อม ไอ้พร้อมหยิบมาเลยสักเส้นเลยดิ
ไอ้พร้อมมันเป็นนักสู้ที่ดูคล่องแคล่วปราดเปรียวและ
ไอ้เจมส์เป็น
ไอ้เจมมันเป็นนักซิ่งที่มีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง
ผมจะไม่มีเลย เราต้อง adapt ดี ไอ วาย ให้ แต่มันจะทำยังไงได้บ้าง Oh no ไม่มี
ไม่มีใคร รู้ว่ารักจะจบลง เมื่อไร อุ๊ย
เจมส์
ปอนนราวิทย์บดี สวัสดีจ้าฮะเอ้ย
กู ดี ไอ วาย ให้
<laughs> แป๊บนึงนะ ไอ้พ่อ
มันจะได้เหมือนกันเพื่อน มันก็ถือมันก็ถือว่าไอ้นี่ไง
โอ้ย ไปทำอาหารเหรอเพื่อน
กินหมูกระทะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
มาริโอวะ
โอ้ยน้องพร้อม
ทำไมหน้ากู หน้ากูติ่มมากเลยอะ
เออลองดิ
เฮ้ย feel feel good
Feel good very โอเค สวัสดีทุกคน
Hello everyone, how are you today? เอ้ยมึงใส่มันดูดีวะ เฮ้ย
ดียังไงวะเพื่อน
มันก็ดีกว่ากูอะแป๊บหนึ่งกูว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมวกมันต้องมีปัญหากับกู
<laughs> โอเคนะ
มันก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่ง
หลวงพี่
กูไม่ยอม
<coughs> ทุกคนอยากถามอะไรถามมาได้นะ แต่ประเด็นคือตอนนี้ผมไม่เห็นคำถามใครเลย
ใช่ <coughs> เดี๋ยวถามให้ก็ได้
อืม มีอะไรว่ามาเพื่อน
เออเดี๋ยวเจมินายจะถ่ายเรื่องต่อไปเดือนไหนครับ จะมีผลงานอะไรให้เราได้
ปีหน้า มีหน้า
อ่าปีหน้านะครับ
ปีหน้า ปีหน้า
แล้วก็คอนเสิร์ตนี้ได้เริ่มซ้อมไปบ้างหรือยังครับ
เริ่มซ้อมแล้วครับ เริ่มซ้อมแล้ว เริ่มซ้อมไปประมาณ
อ่า
สี่ห้าวันแล้ว
เออประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เช็คต้องต้องเต็มเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดแบบ
<laughs> พร้อมเหรอ ความพร้อมเหรอ
ความพร้อมลองแบบเซิร์ฟเซิร์ฟดู เพราะมันเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบเอ้ยสิบสิบเจ็ดสิบแปดวันป่ะ
อืม น้อยกว่า
เพราะว่าผมจำได้มันยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ตอนนี้ความพร้อมเนี่ยประมาณ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไม่โอเคเท่าไหร่เพื่อน
ไม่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 ให้มันดีหน่อยเพื่อน
รอให้มันดูดีหน่อยโอเค
ผมพูดนะแล้วแล้วอย่างนี้แบบถ้าเกิดเพื่อนๆอยากไปดูเนี่ยคุณอยากให้ไปดูวันไหนฮะหนึ่งวันที่หนึ่งหรือวันที่สอง
อืม
ผมจะได้นัดกันถูก
วันไหนก็ได้นะ มันดีหมดทั้งสองวันเลย
อ่าเพราะคุณใส่เต็มทั้งสองวันอยู่แล้ว
ถูกต้อง แต่ว่าวันที่หนึ่งเนี่ย เอ่อ อาจจะมีอะไรที่ เซอร์ไพรส์ เพราะว่าผมเนี่ยจะทำอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่า คือวันที่หนึ่งเจมินายจะไม่ขึ้นโชว์เลยครับจะเซอร์ไพรส์เลย
ถูกต้อง อ่ะ คอนเสิร์ตคือ Gemini Fourth My Turn Concert ใช่ไหม
อ่า
วันแรกเนี่ยเป็น Fourth Turn
อ่าเป็นเจมี
วันที่สองเนี่ยเป็น Gemini Turn
ไนน์ turn
เออ แบ่งกันไง ก็วันหนึ่งเป็นของโฟร์ธวันหนึ่งเป็นของผม
แล้วจะบอกให้นะเซอร์เซอร์เซอร์ไพรส์จริง
แยกกันขึ้น <laughs> ก็คือใคร main ใครก็คือ
อ่า
อ่ะ มันเทิงไปเลย สนุกกันไปแบบคนเดียวเลย
แล้วก็ถามเจมส์กินข้าวยัง
แขกรับเชิญของโฟร์ธก็คือผม
และแขกรับเชิญของเจมส์ก็คือ
ก็คือโฟร์ธ
แต่เจไม่ได้ขึ้นนะวันแรกแต่แค่เจเป็นแขกรับเชิญเฉย
วันแรกไม่ได้ขึ้นใช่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  ทุกคนก็ที่ซื้อไปบัตรวันแรกแล้วอยากไปเจอผมนะครับบอกเลยว่าจะเจอแค่โฟร์ทคนเดียว
ถูกต้อง <laughs> เปลี่ยนตั๋วก่อนงั้น
อะไรวะ
เอา เดี๋ยวนะหาคำถามนี่ไงมีคำถามอยู่
อ๋อเออเออนี่ไง
ใบ